สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มีนะครับรถตัก KOMATSU นะครับ WA 150รุ่น 3นะครับ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคันนี้ ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ขนาดตักก็ประมาณ 1.5 คิวนะครับ ยาง 18.424 นะครับคันนี้100รุ่น 3นะครับ เดิมมานะครับคันนี้ สติกเกอร์รีมาร์กก็ยังมีนะครับ เครื่องยนต์ KOMATSU 6 สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6D 102 นะครับ เดิมๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ปั๊ม อันนี้ก็ยังมีระบบแอร์นะครับ3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับคันนี้ ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ อย่างละ4เกียร์นะครับ control เดี่ยว แอร์ก็ยังเย็นนะครับคันนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับ WA 150 รุ่น 3 นะครับ ใช้ง่ายๆนะครับคันนี้ ระบบไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ข้างล่างนะครับ หรือ add LINE เข้ามาก็ได้นะครับ เมมเบอร์ก็ขึ้นเลย ของเรานำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ขอบคุณครับ